เว ซื้อรองเท้าใหม่เหรอลูก
นี่ซื้อให้นะครับ
หนูนิดเนี่ยนะ วันสำคัญอะไรก็ไม่มี วันปีใหม่วันเกิดก็ไม่ใช่อ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกครับ พอดีนี้เห็นว่ารองเท้าเวขาดเขาก็เลยซื้อรองเท้ามาให้นะ
ลูกชอบหนูนิไหม
ทำไมแม่ถามแบบนั้นล่ะครับ
ไม่มีอะไรหรอกลูก แม่เห็นหนูนี้ทำดีกับลูกสารพัด นี่ถ้าแม่เป็นผู้ชายนะ มีผู้หญิงมาทำดีกับแม่แบบเนี้ยแม่หลงรักตายเลย
เวกับนี้ เรายังเป็นแค่เพื่อนกันนะครับ แม่ครับ ตอนที่พ่อจีบแม่ เคยมีเพื่อนพ่อมาแอบจีบแม่บ้างหรือเปล่าครับ
ทำไมลูกถึงถามแม่แบบนี้ล่ะมีอะไรหรือเปล่า
พอดีมีน้องที่มูลนิธิเขามาปรึกษานะครับ คือ ถ้าเขาชอบผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วเพิ่งมารู้ว่าเพื่อนเขาก็ชอบผู้หญิงคนนั้นด้วย เขาควรทำยังไงล่ะครับ
แล้วลูกตอบน้องเขาไปว่ายังไง
ก็ยังไม่ได้ตอบอะไรหรอกครับ เขาต้องรีบไปทำงานก่อน ส่วนเวก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันนะ ไม่มีอะไรแล้ว เวขอเข้าไปข้างในก่อนนะครับ
เว ถ้าลูกกับคุณตะวันชอบผู้หญิงคนเดียวกันล่ะ สมมติว่า ถ้าคุณตะวันชอบหนูนี้ลูกจะว่ายังไง
เวบอกแม่แล้วไงครับ ว่าเวกับนี้เราเป็นแค่เพื่อนกัน
ถ้าลูกไม่ได้ชอบหนูนี้ แม่ก็สบายใจ
ทำไมอะครับ
ลูกอาจจะเห็นว่าคุณตะวันเขามีพร้อมทุกอย่างแต่ที่จริงแล้ว แม่เห็นว่าคุณตะวันเขาน่าสงสารมาก ตั้งแต่เล็กจนโต คุณตะวันไม่เคยได้อะไรในสิ่งที่ตัวเองต้องการเลย แม่คิดว่าถ้าคุณตะวันเขาสมหวังในเรื่องของความรักบ้าง ก็คงจะดี
เวว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องความรู้สึกของคนกลางมากกว่านะครับ คือผู้หญิงเนี่ย เราคงตัดสินใจแทนเขาไม่ได้หรอกนะครับ
เมื่อรักกลายเป็นร้ายเพื่อนตายไม่เหมือนคนเก่า ไม่มีคำว่าเรา มันจบไปแล้วทุกอย่าง จากนี้มีเพียงฉันที่ต้องการเห็นฟ้าเธอนั้นพังลงไปไม่มีเราอีกแล้วเพื่อนที่รักได้ตายจากใจ จบแล้วความสัมพันธ์